ผมว่าการที่เราจะเป็นโนหนึ่งใน LOL เราต้องเป็นมะเร็งครับ ไปเป็นมะเร็งกัน อุ้ยไอ้เชี่ยเจอไอ้เชี่ยนี่เหรอวะเราจะสู้ไงวะ มาดิ มาดิครับตายนะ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  เฮ้ยกูไม่ได้ขู่นะตายจริงนะ อาจ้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 าตุบปากโลก
You have been slain. Ally slain.
เอ้า ทุกคนโล่มันไม่ได้กัน damage ป้อมอะ ตุบปากโล่ตุบปากโล่ ไอ้เหี้ยโลกกันป้อมไม่ได้ไอ้เหี้ยคือจันโคตรจบทุกคนไอ้เหี้ยไม่รู้ทุกคนเมื่อกี้เชื่อป่าวว่าผมรู้สึกว่าผมโคตรหล่อเท่ทุกคน